นี่ลายผ้านี่ก็ไม่ค่อยเห็น
ระหว่างทางนะครับ เรามาแวะที่
มาใส่ เพราะเมื่อก่อน
อ๋อ
ร้านข้าวซอยนะครับ
ไม่ใช่อย่างนี้เมื่อก่อนก็เป็นกะลาเลย
ศิลปะข้าวซอย
ถ้าหลังๆ
ค่ะ
กะโหลก
เรา
อ๋อ
เปลี่ยน
เป็น ร้านเก๋ๆอีกร้านหนึ่งนะครับ แหมเดินเข้ามา
อันนี้
ซอยเนื้อ
โอ้เอาก่อนเลยพี่ประคองเอาก่อนอันนี้
ชื่อ
ถ่ายคลิปกันอยู่
ทำจากกะลามะพร้าว
ก็ น่ารักมาก โอเค
ช้อน
โอ้โห
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่พี่คนขับรถของเรานะครับ
อันนี้คือหมวก
หมวกเป็นผลิตภัณฑ์
มีหมวก
นี่มาดูแบบน่ารักมาก เออ
เก๋ดีว่ะ
ร้านนี้พี่ประคองแนะนำพามากินนะ เก๋ดีมีชุดน้ำพริกหนุ่ม
เดี๋ยวเรามาดูนะครับ
คือ
ด้วยกับ
มารองท้องกันด้วยข้าวซอย
เออ
นี่การกินข้าวซอยครั้งแรกของผมเลยนะครับเนี่ย
ข้าวซอยเนื้อ
จริงฮะ
จริง
เขาไม่เคยกินแต่เคยกิน
ไม่เคยกิน
อย่าติดใจนะ
นี่อ่ะพี่กินด้วยกัน ก็มแกล้ม
โอ้โห จัดเต็มแต่เช้าเลยวันนี้
ช้อน
คนพื้นที่พามากินจ้ะจัดไป
ไกด์นำเที่ยว
ถ้ามากันเองคงไม่รู้จัก
คือ จริงๆอ่ะมันจะเป็น step คือ ตื่นประมาณล้อหมุนออกจากเชียงใหม่ตี 4ไปเที่ยวข้างบนเสร็จแล้วโน่นคือขึ้นไปข้างบนในตอนเช้าๆเรากินข้าวต้มข้างบน
อืม ค่ะ
ก็อากาศหนาวๆกินแล้วร้อนๆมันอร่อย
บนอินทนนท์นะ
ครับ
อืม
อากาศหนาวนี้ประมาณบ่ายโมง บ่ายโมงก็มาพอดีนะฮะช่วงนี้ก็กลับเข้าเชียงใหม่เที่ยว
อืม ค่ะ
ผ่านไปจนถึงเชียงใหม่
แต่ทริปเราวันนี้เป็นทริปคนตื่นสาย
ต้องตื่นสาย
โอ้โห
เห็นไหม
นี่ครับ
กิ๊บเก๋ไหม
เนี่ยเก๋มากเลยพี่ เออดูดิดู นี่
ช้อนส้อม
เออ
ทำจากกะลา
ใช่
มะพร้าวครับ
ปรุงได้ปรุงได้บีบไปก่อน
ตัวนี้อำเภอจอมทองไงพี่
จำลองครับ
จอมทอง
เผ็ดจอมทองแล้ว
ตรงข้ามปั๊มปตทนะครับ
อืม
อ่ะสวีลอง นี่คือข้าวซอย
เราจะกินแบบชอบมากเลยนะ
ข้าวซอยหรือข้าวซอย
ข้าวซอยครับ
อืมเดี๋ยวชิมก่อน อร่อย เข้มมาก
เข้มข้นเข้มข้น
อืมน้ำก็เข้มข้นมาก อร่อย เนี่ย ใครสนใจนะอยากมาเที่ยวนะจะมีเบอร์ติดต่อพี่ประคองเดี๋ยวขึ้นให้ ท้ายคลิปนะคะ อืม
มันมีเครื่องเคียงคืออะไรวะเนี่ย มีหอม
เนี่ย
แขก
จริงถ้าเป็นนั้นเขาใช้หอมแดง original เลยนะ
original คือหอมแดงใช่ไหม
หอมแดงมันเล็กแกะลำบาก
แล้วก็ มีผักกาดดอง แล้วก็มะนาว แต่นี้เป็น น้ำพริกหนุ่ม
อันนี้ต้องช่วยกันกินนะพี่ 3คน
มีแคบหมู
ไม่หมด
มี ไข่ต้ม
ใช่
โอ้เครื่องเคียงมีแตงกวา ผักกาดกะหล่ำ แล้วก็ถั่ว โอเคเรามากินกันดีกว่า
มากินข้าวเช้าแบบ
จบคลิปสั้นๆ
ตอนแรกพี่
ข้าวซอยกะโหล้ง
ข้าวซอยกะโหล้ง
ร้านข้าวซอยกะโหล้งครับ
กะโหล้งแปลว่ากะลามะพร้าวพี่บอก
บรรยากาศ ในร้านเราถ่ายได้แค่นี้นะครับมีลูกค้าท่านอื่นอยู่นะครับ ไปละ